สบายดีทุกคนมอนี้มาพบกับอลิซซาตาตีอันนี้ก็จสเป็นคลิปแรกของเฮานะเนึ่งจากมีคนถามหลายว่าเป็นยังอลิซคือบอเหตุคลิปลงซ่องจากเธอเนาะอ่ามือนี้เฮากาสิเหตุเป็นคลิปแรกเฮากาสิมาเหตุคลิปเกี่ยวกับกินมาม่าเกาหลีแข่งกับอลิตาเนาะกับน้องสาวเขาเองนี่ กินอันนี้พลอห่อมาพาสิเด็กินเบิดไว้ก็กันเลยกติกาคือบัให้กินนำ้ำเนื่องจากมีอันนี้เพศแหงเนาะอ่าเดี๋ยวนี้ฮขากะโต้มของไข่ฟันกันพลหน่วยเนะเออาะเผอคอมเงะเขาไปอีก <c oughs> นี่เนะาะอลิต้าก็มาแล้วเดี๋ยวฮาตสิมาโต้มหมี่กันเลยต้มแล้วเดี๋ยวฮาจะมาถ่ายให้บ้งอีก ละซองทองเลยนะใช่ละคนละซองหน่วยเบียบเบกินอีกนี่นนะนนนนทุกคนเอาก็เห็เุแปลงแล้วนเนาะเดี๋ยวถ่ายตามาเดี๋ยวเอาก็จะมาแกะมีใส่เลยเนาะนี่ขา,า,า,าเถาสายตาเอาสับมาน่นเดี๋ยวเอากระเมาแกะเครื่องปรุงใส่เลยเดีอะไรตามาเดี๋ยวอะไรจะเห็นมา ป็นมเนนี่ก็จะเป็นแบบลาลครับเียงอเะนี่ข้ากระแกะแล้วไปว่ นี่เราก็ได้คาร์ลนคุกคนพอลิต้าหลับกินไขน่คืงห,หนึ่งถือว่าเรากินสอยนะคะหลับก,กินคืงหนึ่งเราะอะเขากินไข่เราไข่เจ้าได้ใส่ไข่ไก่มีการ์ลินนี้ได้ปะนี่ซีสันจะตัดแสีท้อ,องอันนี้นะลายเติบได้นี่ เอาแนวตะได้ยูแล้วะนี่เราจะมาแข่งกันกินมาเลยนะแล้วนี่ฮะหรือว่ากินโซแข่งกินพายซิเบิร์ตต่อกันเจะเวลาบ่บ่จะยวจะลากระถ่ายกันกินเริ่มเริ่มเลยแบบเดี๋ยวก่อนกินแล้วก็หามกินน้ำก่อนเลยเอ๊ะก็ยังม่ได้เอาหนำมาข้าสมุนแคร์นะจ๊ะกินไข่ใส่ให้แกตื่นมา หนึ่งสองสามเริ่มเราจะกินเบิดก่อนกันไม่ปุ๊กหนึ่งสองอื้อฮือคำแรกปรนะเภทอะไรเนาะ นี่นันกันใส่เสือบอ่ะเกยใส่สีทะเลน้องใส่สีเหลืองนี่นะมืดเลย,ยเฮ็ดคำหนึ่งเลยคิดแล้วนะ 응 u d Point 요으으우리한으 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì nào. Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Được Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn บอลแล้วผผัดปากกินซอยอันตัวนี้มึงกินนำกกนไรมั้งบาเผนจะกินตันี้นน<ฮ>ทุกคนกินม,มอะไรนำให้เบอรเดอร์ มาเบิร์ดอ่ะขนยังไข่้องจ้าที่ออกไข่ไปก่อนกันหึงไข่ยังบวเบิดไข่ปลากินซอยเป็นแทนประธานมาเราแทนประธานเข็ยวบ้าง รถเันเน็ตเองเลยมันซื้อมาจากกรองเล็กเศษมาไปขี่เองนี่สรุปคือลักชนะประเทศครับเสมอคิมนี่จบเพลเพลลักนะ เจ้ากันทุกคนเจ้ากันพร้อมกันยัไ่ไงคลิปนี้เขาก, <laughs> กนน็เดินเที่ยวนีอีกแล้วจะไปกินน้ำกัน <c oughs> บอกแล้วเขาไม่กินน้ำต้องไปอีกประมาณสองนาที <c oughs> นี่ไหมเขาอยู่ที่ซองเดีห่อดิ แนะนำแล้วภาพในบางคิปอ่านนำด้วยที่สองอลิตตาเลยบอกบอกยังงานก็เลยพิมพ์กันเหมอนกอ่ะยังฮาวเซเลาไวก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ช่องอลิตแอนเดออลิตเปิดช่องคลิปแรกแล้วนี่คลิปแรกฝากทุกคนเอ็นดูช่องอลิตแอนเดอบ๊ายบาย